นี่ตัวน้อย ตัวน้อย โอ้ย สอง สอง นี่สามเลย ตัวนี้ โอ้ หมู่นี่ดีเลย
สวัสดียามเช้าๆ จ้ะพี่น้อง พ้อกันเทิงโคกเทิงเขาคือเก่าละจ้ะมื้อนี้ พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ มื้อนี้มาแต่เช้าแหน่จักหน่อย ขึ้นมากับพ่อบ่าวเขตละจ้ะเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง เห็นหุงบ่น้อ
นี่จ้ะ เห็ดเฮาที่ใด
เนี่ย พี่น้องเอ้ย
พ่อบ่าวเขตบ่เห็นเห็ดเหยียบ
หมู่เดียวเห็ดผึ้งนกยูงไหม
พี่น้อง ไปจ้ะ ตามลุ้นไปนำกันเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าเฮาสิเข้าท่าบ่มื้อนี้ เป็นจังใดเนี่ย
ไปพี่น้อง
ไปจ้ะ
ไป
เห็ดก่อพี่น้อง ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะจ้ะ มื้อนี้อยากมาแต่เช้า สะออนเห็ดเผิ้งออกเด้อพี่น้อง เอา กินนะ อีกหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ที่ต้องใส่มือเดียว มือหนึ่งก็คาจับโทรศัพท์อยู่นะจ้ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงก อันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวจ้ะ
ขาว ขาว ขาวเนี่ย เดี๋ยวเบิ่ง
จิ้มลงลึกแท้ บ่ปาดเอาตื้นๆ ที่บ้านพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง
ออกไปพ่นได้จนบาน นกขาช่อยพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง นั่น
นั่น
เดี๋ยวตัว
นี่ โอ้ เคลียร์ถืกซ้ำพี่น้อง หัวหลุดเลย นี่ฮอดดอกน้อยพี่น้อง โอ้ ไปปกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเอาออก ดอกน้อยๆ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง จังไหนมาเอามาอีก อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ คากอเพชร <laughs> ฟ้าวเก็บก่อนเพิ่นสิญาติพี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อนเด้อ เห็ดเผิ้ง
นกน้อยบินจร
นกยูง นกยูง
นกน้อยบินจร
เห็ดเผิ้งเขาอีก เห็ดเผิ้งเขาอีกสองดอก ออกหน่อยเถอะบุเนี่ยปีเนี่ย โอ้โห นกน้อย นี่พี่น้อง พ้อนกยูงอีกแล้วพี่น้อง สามดอก นี่เป็นเห็ดผึ้งเขาเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปก่อน สองดอก เผิ้งเขาพี่น้อง เป็นจีๆ อยู่
เอ้า เขาเจ้าเตะเอาตัวน่ะ
ไป ยาวไปเลย กระตา นี่จ้ะพี่น้อง
พอแล้ว นี่ต้นเพชรของหมวกชีวิต เจ็ดแปดดอกจ้ะ แปดดอกพี่น้องผมเนี่ย
โอ้ย สิเหยียบแล้ว
ใช่ล่ะ โอ้ ปาด ดอกว่าไงก็บ่เห็นพี่น้อง โอ้ ตาเลย สีตาอยู่
เฒ่าแล้ว
สีตาอยู่แล้วหางบ่เห็นพี่น้อง
เห็ดก่อ สองดอก
โอ้ ดอกใหญ่แล้วตัวนี้พี่น้อง
ใหญ่ตัว ดอกคุณแห้งใหญ่
ขาเพิ่นนอนระแงงเลย บ่เห็น
เก็บพี่ก่อน ก็จะเก็บอยู่ ดอกน้อยๆ บ่เอาดอก ปกไว้ เอาเร็วๆ เร็วๆ เออ มา โทรบ่พี่น้อง
สามอัน
โทรเลย เหรียญมาลองสิ
สี่อันพี่น้อง หาดีนะ
ฮะ
โอ้ หาดีนะ
ปล่อยให้แต่ดอกบ่แข็งดอก
แม่นแล้วตัวนะ อีกดอกหนึ่ง
อันนี้มีแต่ขา
นี่ตัวนึงพี่น้อง โอ้ย เอาละ
สอง
สองดอกตัวนั้น
ปาดแล้วก็ปลูกลง สี่พี่น้อง นี่นี่
โอ้โห มันบังเลยพี่น้อง บ่เห็น
ออกอัตคัดพะโล้
แต่ดอกนี้ไปใส่ เออ เนี่ย นี่ดีอยู่
บ่เห็นนำแล้ว
โอ้ พี่น้อง โอ้ย ออก
ดอกนึงพี่น้อง งาม ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ใช้มือเดียวนี่ล่ะ แล้วก็อยู่พุ่นอีกจ้ะพี่น้อง
เราไม่ใช่
เอาละจ้าพี่น้อง
แล้วคือสิขึ้นต้นไม้มาเตะ
ก็มาเบิ่งผลงานของเฮานะจ้ามื้อนี้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งล้วนๆ พี่น้อง เห็ดก่อก็ได้อยู่ดอกปะ สามสี่ดอก แต่จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวาสนาพาลุยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณเอฟซีทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า กลับบ้านก่อนแล้วจ้าพี่น้องมื้อเนี่ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยายแมวบ่เชื่อว่าสิกลับบ้านพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าจะไปต่อ จะกลับบ้านได้ไง
เอาหมดก็ขึ้นนะ
โอ้ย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 
ว่าซั่น น้องยายวาสนานี่ล่ะ
แล้วแต่สิเว้าแล้วจ้ะเนี่ย เปิดกล้องแล้วเด้ เว้าเอาตัว เว้าจังใดก็เว้า
เอาแม่ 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 ยายสำรอดูอยู่
นี่
ยายสำเอ้ย
เบิ่งเอาเด้อจ้ะเนี่ย เบิ่งเอาเด้อจ้ะเนี่ย ผู้ใดเนี่ย
เอาดอกเห็ดให้เราเบิ่งนำได้ไหม เอาลูกเบิ่ง
เอา
สำเนียงทุกๆ คนที่ใครดูเห็ดยายวาสนาพาลุยนะคะ สวยงามค่ะ
เอฟซีทั้งหนองบัวแดงจ้ะพี่น้อง
ยายกุ้งหนองบัวแดงค่ะ บ้านโนนงิ้วค่ะ
อันนี้ก็ยายหลง
ไม่
อันนี้ก็ตะกอนจ้ะเนี่ย
ยุงกัดหน้าผาก
ใจแม่ค้าหลงก็บ่หันหน้าใส่กล้องเนี่ย
นี่เด้
มาโชว์ค่ะ โชว์
โชว์อย่างสวยงามเลยค่ะ
ดอกหวานๆ นะบ่
ต่อที่หนองบัวแดงเด้อค่ะเด้อ
มาเลย
อันนี้จ้ะ เห็ดภักดีเด้อค่ะ
ตลาดสดนะคะ
มีแต่เห็ดผึ้งพี่น้อง ดอกงามๆ ตุ่มๆ ยังบ่เฒ่าเลยจ้ะ กำลังแกงหวานๆ
ติดต่อ ตลาดสดหนองบัวแดงตรงข้าม
ไปเลยจ้ะ ลงมื้อนี้แหละคลิปนี้